สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเอกสารการบรรยายวิชาหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ รหัส ซี เอ็ม อี หกหกสอง เอ็กซ์ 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 ของผศดร Chanankorn Jandaeng เป้าหมายก็คือเอ่ออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญเลยว่า อุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆ เนี่ย มันเชื่อมต่อมันคุยกันได้ยังไง ให้เข้าใจง่าย ๆ ขึ้นค่ะ
ครับผมก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ คือมันอยู่เบื้องหลังแทบทุกอย่างที่เราใช้กันทุกวันนี้เลย ตั้งแต่แชร์ไฟล์ง่าย ๆ ในออฟฟิศไปจนถึงเอ่ออินเทอร์เน็ตที่เราท่องกันนี่แหละครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มจากคำถามแรกเลยนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ในเอกสารบอกว่ามันคือกลุ่มอุปกรณ์ พวกคอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ เชื่อมต่อกัน
ครับ
จุดประสงค์หลักๆ ก็คือการใช้ทรัพยากรร่วมกันหรือ resource sharing อย่างที่เห็นชัดๆ ก็ปรินเตอร์เครื่องเดียว ใช้กันหลายคน แบบนี้ก็ช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องประหยัดนี่ชัดเจน แต่ประโยชน์มันมีมากกว่านั้นนะ คือการเชื่อมต่อเครือข่ายเนี่ยมันเปิดประตูไปสู่เอ่อการเข้าถึงระยะไกล หรือ remote access แล้วก็ telecommuting การทำงานจากที่บ้านที่ตอนนี้สำคัญมาก ๆ เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานให้พวก distributed computing หรือ cloud services ที่ต้องการพลังประมวลผลเยอะ ๆ ด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พออุปกรณ์มันต่อกันแล้ว มันคุยกันส่งข้อมูลหากันได้ยังไงคะ ในเอกสารพูดถึงแบบจำลอง OSI เจ็ดชั้น แล้วก็ TCP/IP สี่ ชั้น มันคืออะไรคะ ดูเหมือนเป็นแผนผังอะไรสักอย่าง
อ่าใช่ครับ มันเป็นเหมือนกรอบแนวคิดหรือโมเดลที่อธิบายว่าขั้นตอนการสื่อสารมันเป็นยังไง หัวใจสำคัญของมันเลยนะ คือแนวคิดเรื่องการห่อหุ้มข้อมูลหรือ encapsulation
การห่อหุ้มข้อมูล
ครับ ลองนึกภาพตามนะ ข้อมูลที่เราจะส่งเนี่ยเหมือนจดหมาย พอข้อมูลจะส่งผ่านแต่ละชั้นหรือ layer มันจะถูกห่อด้วยข้อมูลกำกับหรือ header ของชั้นนั้นๆ เพิ่มเข้าไป เหมือนเราเอาจดหมายใส่ซอง จ่าหน้าซอง แล้วบุรุษไปรษณีย์ก็เอาไปใส่ถุงรวมอีกที
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนใส่ซองหลาย ๆ ชั้น
ประมาณนั้นครับ การห่อเป็นชั้น ๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้ข้อมูลเดินทางไปถึงปลายทางได้ถูกต้อง แล้วข้อดีคือแต่ละชั้นก็ทำงานของตัวเองไป พัฒนาแก้ไขก็ง่าย ไม่กระทบชั้นอื่นมากนัก นี่คือความฉลาดของการออกแบบระบบเลยครับ
อืม น่าสนใจค่ะ ห่อข้อมูลเพื่อให้ไปถูกที่ แต่ว่าแล้วอุปกรณ์มันรู้ได้ยังไงคะว่าต้องส่งไปที่ไหน มันหากันเจอได้ยังไงในเครือข่ายที่มันใหญ่มาก
นั่นแหละครับ ต้องมีระบบที่อยู่ ในโลกเครือข่ายเราใช้ IP address ครับ เปรียบเหมือนเบอร์โทรศัพท์เฉพาะของแต่ละเครื่องเลย มีทั้งแบบที่เราคุ้นๆกัน ไอ พี วี โฟร์ หน้าตาประมาณ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เคยเห็นอยู่
แล้วก็มี ไอ พี วี หก แบบใหม่ที่รองรับอุปกรณ์ได้เยอะกว่ามาก ๆ แต่แค่ IP อย่างเดียวไม่พอครับ ยังต้องมี Subnet Mask ด้วย เพื่อบอกว่า IP เนี้ยอยู่ในเครือข่ายวงไหนกลุ่มไหน
อืม
แล้วก็ Default Gateway อันนี้สำคัญ เหมือนประตูทางออก ถ้าจะส่งข้อมูลออกไปนอกเครือข่ายตัวเอง เช่นออกไปอินเทอร์เน็ต ต้องผ่าน Gateway นี่แหละครับ
โห ฟังดูมีหลายอย่างจังเลยค่ะ ทั้ง IP Subnet Mask Gateway แล้วเราต้องตั้งค่าเองหมดเลยเหรอคะ ดูยุ่งยากจัง
<laughs> โชคดีที่ไม่ต้องครับ เรามีตัวช่วยสำคัญ อย่างแรกเลยคือ D H C P หรือ Dynamic Host Configuration Protocol
D H C P
ครับ ตัวนี้เหมือนเจ้าหน้าที่คอยแจก IP address กับค่าอื่น ๆ ที่จำเป็นพวก Subnet Mask Gateway D N S Server ให้อุปกรณ์เราอัตโนมัติเลย พอเราต่อเน็ตปุ๊บ มันจัดการให้เรียบร้อย
อ๋อ สะดวกเลยนะคะ
ใช่ครับ ทำให้เราแค่ต่อสาย LAN หรือต่อ Wi-Fi ก็ใช้ได้เลย อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันคือ D N S หรือ Domain Name System
D N S
ครับ ตัวนี้คือสมุดโทรศัพท์ของอินเทอร์เน็ตเลย คอยแปลชื่อเว็บที่เราจำง่ายๆ อย่าง ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ให้เป็น IP address ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าใจจริง ๆ ไม่งั้นเราต้องมานั่งจำเลข IP ยาวๆกันหมด
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ไม่งั้นแย่เลย D N S นี่เองที่ช่วยให้เราเข้าเว็บง่าย
ถูกต้องครับ สอง ตัวนี้แหละ D H C P กับ D N S ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ
ๆ ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์กันบ้าง ในเอกสารพูดถึง Switch กับ Router สองอย่างนี้มันทำหน้าที่ต่างกันยังไงคะ
อ๋อ ต่างกันที่ระดับการทำงานกับขอบเขตครับ ตัว Switch เนี่ยทำงานใน Layer สอง หรือ Data Link Layer มันใช้สิ่งที่เรียกว่า MAC address
MAC address ที่เป็นเลขประจำเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เลขที่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละการ์ด LAN Switch ใช้ MAC address นี่แหละ ส่งข้อมูลหากันเฉพาะอุปกรณ์ที่อยู่ในเครือข่ายท้องถิ่น หรือ LAN เดียวกัน นึกภาพเหมือนชุมสายโทรศัพท์ในตึกเดียวกันนะครับ เชื่อมเบอร์ภายในหากัน
อ๋อ ค่ะ แล้วเราเตอร์ล่ะคะ
ส่วนเราเตอร์นี่ทำงานสูงขึ้นมาอีกระดับ คือ Layer สาม หรือ Network Layer หน้าที่หลักของมันคือการหาเส้นทาง หรือ routing ที่ดีที่สุดในการส่งข้อมูลข้ามเครือข่าย
ข้ามเครือข่าย
ใช่ครับ เราเตอร์จะดู IP address ปลายทาง แล้วตัดสินใจว่าจะส่งข้อมูลต่อไปทางไหนดี เหมือนบุรุษไปรษณีย์ที่ดูที่อยู่บนซอง แล้วเลือกว่าจะส่งไปปอนอสาขาไหนต่อ เพื่อให้ไปถึงเมืองปลายทางได้ เราเตอร์นี่แหละครับ คือหัวใจที่เชื่อมเครือข่ายเล็ก ๆ ทั่วโลก เข้าด้วยกันเป็นอินเทอร์เน็ต
อ๋อ เราเตอร์คือตัวนำทางข้ามเครือข่ายนี่เอง นอกจากนี้ก็มีพวก firewall ป้องกันภัยหรือ access point กระจาย Wi-Fi ใช่ไหมคะ
ครับ อุปกรณ์พวกนั้นก็สำคัญเหมือนกัน แต่ Switch กับ Router นี่คือโครงสร้างหลักเลย
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ แล้วเรื่องการจัดวางอุปกรณ์หรือ Topology กับสถาปัตยกรรมเครือข่ายล่ะคะ มีแบบไหนที่น่าสนใจบ้าง
ถ้าพูดถึงการจัดวางหรือ Topology นะครับ แบบที่ฮิตฮิตกันในแลนสมัยนี้ก็คือ Star Topology หรือแบบดาว คือทุกเครื่องต่อเข้าหาศูนย์กลาง ซึ่งก็คือ Switch นั่นเอง จัดการง่ายดีครับ สายเส้นไหนเสียก็ไม่กระทบเครื่องอื่น
อ๋อ แบบดาวนี่เอง
ส่วนสถาปัตยกรรมหรือ Architecture ที่เจอบ่อยสุดก็ Client Server ครับ มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แรงๆ คอยให้บริการเครื่อง Client หรือลูกข่ายก็มาขอใช้บริการ เช่น Web Server File Server
ค่ะค่ะ คุ้นเคยเลย
แต่ก็มีอีกแบบคือ peer to peer หรือ พี ทู พี ที่ทุกเครื่องสถานะเท่ากันหมดเลย แชร์ไฟล์แชร์ทรัพยากรกันเองโดยตรง ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์กลาง ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป
ค่ะ สรุปแล้วจากที่คุยกันมาทั้งหมดนี่ จะเห็นเลยว่าเบื้องหลังการที่เราต่อเน็ต เข้าเว็บส่งอีเมลได้เนี่ย มันมีทั้งโครงสร้าง มีกฎเกณฑ์ที่เรียกว่า protocols แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆทำงานประสานกันซับซ้อนเป็นชั้นๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันเป็นระบบที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ทุกครั้งที่เราแค่คลิกเปิดเว็บเว็บหนึ่งหรือกดส่งอีเมลฉบับหนึ่งเนี่ย เบื้องหลังมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดในเวลาแค่พริบตาเดียว ตั้งแต่ ดี เอช ซี พี ให้ IP มา ดี เอ็น เอส แปลชื่อเว็บ ข้อมูลโดนห่อเป็นชั้น ๆ ด้วย TCP/IP Switch ส่งต่อใน LAN Router หาเส้นทางข้ามโลกไปนู้นเลย
โอ้โห เร็วมาก
ครับ จนข้อมูลไปถึงเซิร์ฟเวอร์ปลายทาง ถูกแกะห่อประมวลผลส่งกลับมาให้เราเห็นบนจอ ทั้งหมดนี้ทำงานต่อกันไปได้แบบแทบจะไร้รอยต่อ จนเราไม่รู้สึกเลย ทีนี้ลองคิดต่อเล่น ๆ ดูไหมครับว่า ด้วยความซับซ้อนและต้องพึ่งพาส่วนประกอบเยอะขนาดนี้ อะไรคือจุดที่เปราะบางที่สุดของระบบเครือข่ายทั้งหมดนี้ ถ้ามีแค่ส่วนประกอบเดียวที่มันล่มไป อะไรน่าจะส่งผลกระทบต่อโลกดิจิทัลที่เราต้องพึ่งพิงอยู่ทุกวันนี้ได้รุนแรงที่สุด อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ